สวัสดีพี่น้องป้องไปที่เคารพรักนะครับ ผมมื้อนี้สิพามากิน ก้อยเนื้อนะครับก้อยเนื้องัวก้อยตับสดๆเลยนะครับ พี่น้องแซ่บๆมากินนำกันมาเชฟคนเก่าคนเดิมครับอันดับแรกใส่หยังไปแน่พ่อ
ข้าวคั่ว
ใส่อัน
ใส่ข้าวคั่วมื้อนี้บ่ใส่เลือดเด้
เฮ็ดแบบบ่ใส่เลือดบ่มื้อนี้
อ่าก้อยก้อยเขาเอิ้นก้อย
ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย เอ้า เอิ้นก้อยติเดี๋ยวนี้
หมดแล้วก็ อันนี้ก้อยเนาะ
หาลางคนก็ว่าหาลางคนว่าคันคันกินดิบนี่เพิ่นสิเอิ้นก้อยเดะพ่อใส่เลือดบ่เลือดก็ตามนะครับ
อันนั้นเอิ้นลาบเอิ้นซบเล็กจังซั่นตั่ว แม่นอยู่แต่ว่านี่ก็คือก้อยแท้
อืมอันนี้ใส่ข้าวคั่วใส่บักพริกใส่อ่ารสดีเอ๊ยใส่ผงชูรสแล้วก็ใส่ดีงัวบ่หนึ่ง
เออดี
ใส่ดีงัวนะครับพี่น้องอันนี้คนคนใส่ถุงมืออย่างดี
เอาเลย
ขออภัยพี่น้องที่บ่กินดิบนะครับพี่น้องอดบ่ได้อีหลีนะครับมันอยากเนาะพี่น้องเนาะนะครับขออภัยหลาย
เออก้อยบ่บ่ใส่เลือดคือเอิ้นก้อย
ๆอืมแล้วแต่คนสิเอิ้นเด้อพี่น้องเด้อห่าลางคนเพิ่นก็ว่าคัน อันอันนี้คล้ายๆกับก้อยบักนาวเนาะแม่นบ่
แม่น แต่ว่าใส่บี
อืมแต่ว่าเราใส่ดีงัวนะพี่น้อง
ซิมกัน
โอ้บ่ได้ถ่ายหน้าเชฟมื้อนี้ อืม แซ่บไป
โอ้
<laughs> บ่ขมแม่นบ่ ใส่ดีงัวลงไปพ่อใส่น้ำปลาแล้วบ่
ใส่น้ำปลาหน่อย
น้ำปลาอีกพี่น้อง บ่กล้าว่าแซ่บห่าลางเที่ยนี่แซ่บแต่ว่าได้ปรุงเพิ่มนะเฮ็ดยามใด
อ่ะโอเคบัด
ผักก็ใส่ลงไปครับใส่หอมหัวหอมสะระแหน่ก็ว่ากันไปนะครับโอ้ยคือเป็นตาแซ่บคักแท้ พู้นน่ะ
นี่ก้อย
เนี่ยก้อยตับก้อยเนื้อนะครับพี่น้องแซ่บๆนำกันเอาพร้อมรับประทานไป
ซิมกันเด้อ ว้าเกือบซัก
เป็นหยัง
แซ่บแฮง
แซ่บบ่ แซ่บแฮงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยไปเฮาไปกินนำกัน มาเก็บผักสะเดากันพี่น้องผักสะเดาผักกะเดาครับต้นอยู่หลังบ้าน งามงามพี่น้องต้นน้อยๆแต่ว่าเราก็สามารถเก็บไปกินได้นะครับกินยอดมัน ครับพี่น้องนี่ งามคักขนาด เฮ้ย ขมตายบ่เอาเรื่องเด้อครับเด้อสิบอกให้ แซ่บ คัก ไปบัดนี้ครับไปกินนำกันแซ่บๆ
มาพี่น้องมาบัดที่นี่นะครับผมสำหรับเอ่อก้อยเนื้องัวก้อยตับงัวแซ่บๆนะครับผักเฮาก็มีผักสะเดาครับผมผักสะเดานี่ขมตายบ่เอาเรื่องตามที่ได้เห็นนั่นแหละพี่น้องเนาะแล้วก็มีตุ่มฝรั่งบ้านผมเอิ้นตุ่มฝรั่งนะครับพี่น้องพี่น้องบอกว่าเอิ้นผักอิหยังบ่ผมก็บ่แน่ใจนะครับบ้านผมเอิ้นจั่งซี้นะแล้วก็ผักชีผักพายนะครับผักหอมป้อมหอมผักชีนะครับมีแค่นี้แหละพี่น้องมา แซ่บๆนัวๆนำกันคำใหญ่ๆเลยนะครับผม ขออภัยพี่น้องผู้ที่บ่กินเด้อครับเด้อนะครับขออภัยหลายๆตับได้หลายหลายนะครับเพิ่นให้มา อืมจ้ำแจ่ว บีขมๆ อื้อหือ สะเดาครับ สุดยอด บางคน นะครับพี่น้อง สะเดา สิเอาไปย่างก่อน นะครับผม มันอาจสิแซ่บกว่ากันก็ได้ บ่รู้แต่ว่าผมกินได้เบิดครับ ก้อยตับ อื้อหือ บรรยากาศดีหลังบ้านครับ อืม ใครในไม่ร่มครับพี่น้อง ลมพัดเย็น ตอนหอบ กล้องหอบโต๊ะเก้าอี้มาเฮ้ยเหียแตกเหียแตก อืม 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 คัก หวานเป็นลมขมเป็นยาด้วยพี่น้องนะกินได้ครับได้เนี่ย สะเดา แซ่บ ตะกี้ยายนี่ สวีเดนเล่าให้กินกับขนมเส้นหมด อันยอดมันเอออันดอกมันนะ แปลงผักครับ บรรยากาศดีบ่ อันนี้กำลังเฮ็ด ปลูกผักอันผักไส้ป่าครับผักไส้ผักไห่ป่า เอาลำไผ่ไว้ ขึ้นไว้ให้มันเกี่ยวขึ้นไป แซ่บ ห่างหายมาเป็นเดือนแล้วมั้งครับ ตับหวานมาก แซ่บ ยอดตุ่มเก็บมาจากเล้าเป็ดนี่ล่ะอืม คันกินลาบกินก้อยเนี่ย ห่าลางเทื่อคันบ่ได้จ้ำอันนี้เนี่ยเป็นบ่นัวแหมครับ จักเป็นจั่งใด สงสัยมันติดแล้วรึใดบุ อือ อื้อหือ คลิปนี้ก็สิส่งฟ้าวๆอีกแล้วเนาะ <laughs> ย้านพี่น้องว่า กำลังพยายาม สามสิบกีบก็มี เบิ่งของเขา เดี๋ยวส่ำนี้ มะระขี้นก เกิดเต็มอยู่บัดนี้ เพราะว่าปลูก เทิงซื้อมาปลูก แต่กี้ บ่ได้ถามตาก่อนน่ะนะ พอเห็นหลายแล้วโอ้ยแต่ว่าซื้อก็บ่ได้แพงดอกครับ สามสิบบาท เท่านั้นล่ะ อยากได้อยากกินแรงพอมันมีหลายหลายแล้วบ่อยากเดะบาดนี้เจ้าของ มักเป็นตั่ว ยามมีหลายหลายแล้วบ่ค่อยอยาก เครื่องในเบิดแล้ว ตับเบิดแล้ว มื้อนี้ใส่เสื้อแดงเข้ากับ ก้อยเลย เข้ากับก้อยกับลาบ อืมนี่เด้ตอน อืม เห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ อืม อิ่มแล้วครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับผมหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้จึงได้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันในก็แล้วกันนะครับผมเอาคลิปนี้ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ